ชอบรสกินเหรอ
โอ้เดี๋ยวมาจอกันเลยว่า กินข้าวเนี้ยไป
จ้าดิจ้ามากินข้าวนำแม่ต๋อยบ้านสวนเด้อจ้า
อ้าปากวัฒนัดวะ
คำใหญ่ๆเลย วันนี้ไม่กินข้าว มากินข้าว
เนี่ยเมื่อกี้ไม่ถือทำไมลงมา
ดูอุดรเด้อมื้อนี้เด้อ
เมื่อกี้ทำไมไม่ถือมา
อืม
แซ่บนำกันเด้อจ้ามา
กินข้าวไหม
มาค่ะมาค่ะ แม่ต๋อยบ้านสวนจะพากินส้มตำนะคะ
กินราดหน้าไหม
ส้มตำ
อืม
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
โนไม่กิน
ส้มตำแซ่บๆอันนี้มันยังเนี่ยหนังก็มีนะคะ
กินราดหน้าด้วยแน่เนาะ
ภาพยนตร์
หนังภาพยนตร์ไปท่าน หน่อไม้นะคะหน่อไม้ก็มี
กินน้ำเย็นไม่ได้มันเจ็บคอ
เมื่อโนเฮียงเลย
กินหลายคนจ้ามื้อนี้กินหลายคน
อยากกินน้ำเย็นทีนี้ก็อยากกินน้ำธรรมดา
มีแม่ติ๋มบ้านสวนด้วย
จะจิ้มของ
มาแซ่บๆนำกันเด้อจ้าเด้อ
มาเร็วๆมากินเร็ว
อ้าวแม่ต๋อยบ้านสวนจะพากินข้าวมาที่นี่มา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 
ดูไหมนี่การ์ตูนนะ
บอกอยู่อ่าน
อันนี้คืออะไรนะ
ไปเอาเน่ามาให้ท่านอาวุโสกันสอน
แม่น
สอนไม่ลงหมดนะ
เราสิมาอยู่กันมาเราสิมา
บ่มีสอนติ
เราเห็นอันนี้เราเห็นน้ำใหม่แล้วบางหนึ่ง
เจ้
เราเห็นน้ำใหม่แล้วบางหนึ่ง แล้วมื้อนี้บ่มีข้าวปุ้นมื้อนี้ไหม
กินไหม
อืม มันบ่มีวันนี้ไหม
มีกินกับ
มีแต่ผัดกับไข่อยู่ด้วยกันผัด
ดูไหมนี่การ์ตูนนะ
ต้อยก็บ่กินต้อย
โอ้ยแม่คิดว่าจะกินข้าวว่างเที่ยงนั่น
อืม
แม่พ่อ
เฮ็ดบักหลายมีคือเฮ็ดหลายแต่
อืม
เออ
อืม
มี
บ่เบิดกับบ่หยัง
บ่หมดมันก็กิน
บ่มันเอาไว้แต่ผัด
พูดไหมพูดไหม
เออเหรอ
บ่บูดดอก
ดอยสิกินมื้อแลง
ตอนที่กินมื้อคืนนี่ต้องสิหิวจักต้องสิบ่หิวรับก่อนซ้ำ
เสียดายซื้อมาแพงไง
กินที่แรก <laughs> กินที่แรกด้วยใหญ่หมด
เดี๋ยวอย่าเพิ่งรอมันก่อนมันหมุนอยู่
ว่า ว่าบ่กินก่อน
ไม่เบิ่งรู้เลย
ยำเลยเราเรื่องก็ยำได้
เรื่องต้มอีกรอบร้องนี่นะ
หนังเนาะ
อืม เอาก่อน
คุ้มตะกล่อง
เรา เราต้มเครื่องก็บ่หยับ
เจ้อ เอิ้น FC นะกินข้าวนะ
มาเลยจ้า มากินข้าวกับ
รอก่อน
แม่ติ๋มบ้านสวนนะคะแม่ต๋อยบ้านสวนค่ะ
มันหมุนอยู่นะเห็นไหม
กินข้าวบรรยากาศอยู่กลาง
ตามสวน
โคกค่ะกลางสวน
กลางสวนกลางโคก ที่บ้านสวนของเรานะคะ สวนยางสวนยาง
ลองยอมธรรมดาไหม
แซ่บบ่ดอเด่น ดอเด่นแซ่บบ่ดอเด่น
แซ่บแซ่บ
รอก่อนยังหนูอยู่
แซ่บอยู่
แซ่บๆกินเยอะๆดอเด่น
มาเด้อจ้ากินตำ บักฮุงบ้านๆน้ำกันจ้ะ
ตำมะละกอ
ตำ กินกับผักขาค่ะเอาผักขาใส่
แซ่บ
บักฮุงตัวนี้จะได้เลี้ยงพี่น้องหลายนะ กำลังขึ้นมา หลายครับ
ๆน้อยหน่อยๆพอดีตำเลย
อืม
แซ่บไปดิ
อืม
มันกรอบดี
อืม กับต้มยำใหม่จ้ะพี่น้อง ที่มันเข้ากันครับ ผักขา ผักกันจองกับปูเอาดิจ้ะ กันจองก็ปลูกเอานะคะเพื่อนๆ ผู้ลงคนก็กินกับหนังค่ะช่างเด่นกินข้าวกับหนังนะคะภาพยนตร์โคค่ะ กินข้าวกับภาพยนตร์โคนะคะตอนนี้รถใหญ่
ภาพยนตร์ก็
เอาว่าแม่นเหรอ
อืม
มีเส้นด้วยนะคะผัดเส้น ผัดเส้น
บ่แม่นแต่บ่แม่น
อันเมื่อนี้เขาขนมเส้นบ่มีค่ะข้าวปุ้นบ่มี
อืมแซ่บ
มีหลายคนค่ะ
แซ่บ แซ่บมากเลย
เจ๊อ้อมค่ะเจ๊อ้อม กินอยู่คำหนึ่งยำบ่น้ำบ่แหลกเลย
เอามันคือเปื่อยอยู่
เลยเป็นบางตอน
เป็น
เริ่มมือขึ้น
ผู้ใดแก้วดีก็โอเค
นั่ง
อันนี้ตำบักหุ่งบ่แม่นตำตลาด
จำเจ้าเลย
ตำบ้านๆตำแบบบ้านๆต
ตำอยู่สวน
เสียงรถมาไป
ำบ้านๆตำสวนๆบ่
นี่เราเขาเอิ้นตำป่าแท้
ตำบ้านๆ
นี่แหละนี่แหละแบบนี้แหละแซ่บแห้ง ว่าเราเท่าอะไร
ตำตลาดน้ำจะดำ
เนี่ย
เราบอกแต่นั่นแหละ
ก็อร่อยเหมือนกัน คนละรสชาติคนละอย่าง
กินรวมกันค่ะพี่น้อง
อันนี้เราจะตามปากตามใจปาก
มีแต่ลูกแต่หลานพี่น้องกันกินน้ำกันอยู่บ้านสวนบรรยากาศดีดีจ้ะ
หน่อไม้จ้า หน่อไม้ หน่อไม้ก็ปลูกเอง
แต่เธอเสร็จแล้วเธอเสร็จแล้วฉันจะเอากล่องฉันจะเอาขา
เกือบไปแล้ว
หน่อไม้ก็ปลูกเองนะคะกินเองปลูกเอง
เกือบแล้ว
เดี๋ยวกล่องมาตั้งนี่แหละตูมานั่งนี่
ห่วงข้อแล้ว ว้า
กินเองปลูกเองปลูกเองกินเอง
จ้าเด้อ
เอาไม้ก็ไม่ได้ซื้อค่ะเพื่อนๆพี่น้องค่ะ บักฮุ้งก็ไม่ได้ซื้อมักผักขาก็เก็บเอาผักขั้นจองก็ปลูกเอา มีแต่แนว ปลูกเองที่ดีนะคะ
เศรษฐกิจพอเพียง
วันนี้คลิปยาวทำคลิปยาวกินข้าวตำบักหุ่งอุดรเด้อจ้า
เอาแล้วสิมาบ่
เนาะ
ฟังบ่ฟัง
รักษา
ตำบักหุ่งไทยอุดรเด้อจ้า
บ่ได้แซ่บ
เฮ็ด
ยกลาดหนาไหม
โอ้ยทหารเขมรก็ยิงมาหอด สวนยางเอาเนาะ
โอ้โห มันได้อยู่นะเนี่ยเดี๋ยวนี้
เส้นไปถึง
เอาพลาสติกใส่
ทหารเขมร
อันนี้เส้น
อุดวนได้อยู่บอก
ก็ยิงมาหอดอุดรเอาเลย
อันนี้เส้นหมี่
ถึงสวนยางเราเลย
มีราดหน้าด้วยนะคะเพื่อนๆทุกคน
เออปอมยังมันอีก
เดี๋ยวเทตุนูน
ลุงหนูนั่งครับลุงหนูนั่งเอา
จ้างหมองมาย่างนี้บ่เห็น
จะได้ไปบุษ
เดี๋ ยวตั้งใหม่ผู้ใหญ่บ้านก่อน
แซ่บจ้า
หน่อไม้อันนี้หวานดีดีเนาะ
love ใช่ไหม
หน่อไม้ใหญ่เฮา หน่อไม้ใหญ่
อ๋อเหรอนึกว่า love love แปลว่าอะไร love
อันนี้นี่เป็นอันเป็นป่องๆนี่อันนี้
ก้านจอง ผักก้านจอง
หน่อไม้ลึก
โอ้มันเย็น
อันนี้หน่อไม้ลึก
หวานนี่ดีเนาะ น้องแม่จะหวานกับพี่น้อง
ต้มให้มันเลย
มาได้จ้า
มันจะหวาน
มันมีราดหน้าด้วยนะคะราดหน้าเส้นหมี่ค่ะ
ผักก้านจองนะคะก้านจอง
เดี๋ยวจะเปิดราดหน้าให้ชม
กับส้มตำเข้ากันปะนะ แซ่บ
โอเคค่ะ
กินแย่เฮา
มาแซ่บๆน้ำกันด้วยจ้า
กินแย่เฮา
มันยืดอันเนี้ย ใหญ่ไหม
สักครู่
โอ้เปลี่ยนแล้ววะไม่ซีเย็นเลยก็เซ่
สักครู่ แซ่บ
ไปแกะตึง
จะมาตอนนี้
ขอบคุณนะคะที่รับชมอย่าลืมติดตามแล้วก็กดไลค์ให้แม่ต๋อยบ้านสวนด้วยนะคะสวัสดีจ้า
อันนี้ผัก มีมารยาท
พูดหวน
ผักขา